สวัสดีครับ ผมเอกครับ จากเพจบ้านและที่ดินราคาถูกครับ วันนี้ผมอยากจะพามาดูที่ดินแปลงนี้ครับ อยู่ห่างไม่ไกลจากถนนรังสิตนครนายก พิกัดคลอง9ธัญญะปทุมธานีนี่เองครับ ที่ดินแปลงนี้ครับดูสิครับ ตรงนี้นะครับร้านดอกต้นไม้เช่าอยู่ ทางด้านเห็นไหมครับ ถนนค่อนข้างจะกว้าง ที่ดินอยู่ทางด้านขวามือนี้นะครับ ที่ดินขนาด1ไร่ขายราคาตารางวาละ 9,500 เท่ากับราคาประเมินเลยครับ ซึ่งหาไม่ได้แล้วครับ ในย่านนี้ครับ ราคานี้ครับ เพราะว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดด้วยครับ ท่านใดสนใจอยากจะสร้างบ้านในฝันมาเลยนะครับ ขายยกแปลงครับ แปลงนี้ครับแปลงละ1ไร่มีอยู่2แปลงครับ ทางด้าน ซ้ายแล้วก็ขวามือผม ครับ ขนาดหน้ากว้างของที่ดินครับ ด้านหน้ากว้างติดถนนตรงนี้นะครับ 39 เมตรครับ แล้วด้านหลังลึก 40 ครับ ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสามารถจะสร้างบ้านได้อย่างสวยงามเลยครับ เห็นไหมครับ แล้วท่านใดถ้าซื้อไว้ก่อนก็ได้นะครับ ก็ให้เช่าก็ได้ เห็นไหมครับ ตอนนี้ร้านต้นไม้เช่าอยู่ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของแปลงนี้ก็คือว่ามีถนนเนี่ยครับ ถนนคอนกรีตด้านหน้ากว้างเห็นไหมครับ 15 เมตรครับ ซึ่งหาไม่ได้ในโครงการรุ่นใหม่ๆเห็นไหมครับ ถนนค่อนข้างกว้างมากดูสิครับ ก็ยาวไปด้านนี้เลยครับ ถนนกว้างมากจริงๆครับ ท่านใดที่ชอบ เข้าออกสะดวกปลูกบ้านแบบพอดีนะครับ โทรมาเลยนะครับ